สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เองเนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับผม โดยเราจะเน้นกันไปที่โครงการสุดพิเศษของยูเครนนะครับที่ได้ทำขึ้นมาในระหว่างสงครามนี้ หลังจากได้เล็งเห็นถึงปัญหาว่าทหารรัสเซียหลายๆคนที่มารบเนี่ยนะครับพวกเขาเองก็ไม่ได้อยากมาตายนะครับผมหรือว่าไม่ได้อยากมารบเลยนะครับพวกเขาเองเนี่ยถูกเกณฑ์มาโดยที่ไม่ได้เต็มใจเลยด้วยซ้ำสำหรับหลายๆคนนะครับยูเครนเนี่ยก็เลยเปิดสายด่วนมาเลยนะครับผมเป็นสายด่วนยอมแพ้นะครับมันคืออะไรกันนะครับผมวันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับสายด่วนสายนี้กัน โครงการนี้นะครับผมมีชื่อว่าโครงการผมต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อที่จะขอยอมแพ้ ซึ่งมันก็เป็นการเปิดสายโทรศัพท์นะครับผมให้ทหารรัสเซียเนี่ยโทรเข้ามาเพื่อนัดแนะเวลาไปขอยอมแพ้ได้ และยูเครนเนี่ยจะการันตีให้ว่าพวกเขาจะไม่สังหารคนที่ขอยอมแพ้นะครับผมและจะจับมาแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับผมคือมีที่นอนไม่ได้ถูกทรมานอย่างแน่นอนนะครับจากการเปิดมาเนี่ยนะข้อมูลตอนนี้นะตอนนี้มันอาจจะมีมากกว่านี้แล้วแต่ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดอะโครงการเปิดมาได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับผมมีทหารรัสเซียเนี่ยโทรเข้ามาประมาณ สองพัน คนนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยได้ถูกพูดโดยตัวของโฆษกของกองทัพยูเครนเองเลยนะครับไม่ได้เป็นแหล่งข่าวมั่วๆก็คือมีทหารรัสเซียเนี่ยเข้ามาขอที่จะยอมแพ้ประมาณ สองพัน คนแล้วนะครับโดยการขอตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องนัดแนะสถานที่เพื่อที่จะไปมอบตัวนะครับแล้วก็นอกจากที่มีคนโทรมาขอยอมแพ้แล้วนี้เองเนี่ยบางคนเองอ่ะยังแบบไม่ได้ถูกเกณฑ์ทหารมาเลยด้วยซ้ำนะแต่แบบว่าขอโทรมาถามขั้นตอนก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยยอมแพ้เป็นยังไงเพราะคาดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยตัวเองคงถูกเรียกมาอย่างแน่นอนแล้วก็เรียกมาเนี่ยพร้อมจะยอมแพ้เลยไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะตายนะครับผมมาถึงขอยอมแพ้ไปเลยดีกว่าง่ายดีแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยทางยูเครนก็ยังมีโปรแกรมเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับว่าเขาเองเนี่ยเวลาที่ถ้าเกิดมีการแลกนักโทษกันระหว่างนักโทษของยูเครนกับนักโทษของรัสเซียเนี่ยแลกกันอาจจะไม่บอกด้วยว่าคนไหนมาขอยอมแพ้นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนที่มาขอยอมแพ้เนี่ยถูกกลับไปลงโทษในรัสเซียเพราะรัสเซียเองอ่ะเขาก็มีนโยบายห้ามหนีห้ามถอยนะครับผมห้ามยอมแพ้นั่นเองใครหนีใครถอยใครยอมแพ้เนี่ยติดคุกสิบปีนะครับยูเครนก็มีนโยบายมาเพื่อปกป้องทหารรัสเซียที่จะยอมแพ้เหมือนกันหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งนะครับผมก็จะมีกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าทหารรัสเซียนะครับผมไม่อยากที่จะแบบกลับไปอยู่ในรัสเซียแล้วอะขอยอมแพ้แล้วอยากอยู่ยูเครนต่อเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับมีโครงการที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากๆเลยนะครับผมถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์ทีเด็ดเลยนะครับและดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้ทหารเข้ามาร่วมสู้ด้วยถูกไหมนะครับแทนที่จะต้องมาสู้กับศัตรูโอบรับศัตรูเอาไว้เลยดีกว่านะครับผมโอบกอดศัตรูเข้าไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกเขามาให้เป็นมิตรนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ฉลาดมากๆแต่ตรงนี้ก็ต้องอย่าลืมว่ามันก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันเพราะว่าถ้าทหารที่มายอมแพ้เนี่ยพวกเขาเป็น spy มาจากรัสเซียอะไรครับตรงนี้เองก็ต้องมีการเช็คให้ดีเหมือนกันนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะได้กำลังเพิ่มมาหรือว่าลดจำนวนศัตรูไปได้อะแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าเกิดมี spy สามารถล่วงล้ำเข้ามาได้เนี่ยนะครับและได้ข้อมูลสำคัญอะไรไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นความเสียหายที่รุนแรง ยิ่งกว่าที่ตัวเองเนี่ยได้ลดลงจากการที่รับทหารที่อยากยอมแพ้เข้ามาซะอีก อาจจะเป็นความเสียหายที่ราคาแพงมากๆเลยนะครับก็ต้องระวังเอาไว้นะในสงครามเนี่ยมันไว้ใจใครไม่ได้นะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Mystery World และหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากติดตามข่าวสารสงครามยูเครนรัสเซียหรือว่าข่าวสารความตึงเครียดการเมืองโลกต่างๆเนี่ยก็ลองไปติดตามได้ที่อีกช่องของเราอย่างช่อง Politics World นะครับแล้วเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีช่องใหม่ที่แบบว่าจัดเต็มมาด้วยนะครับผมเป็นช่องใหม่ที่แบบจะมีแต่คลิปยาวๆเลยนะรอติดตามชมเอาไว้กันได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันใครเชียร์ฝั่งยูเครนคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับใครเชียร์ฝั่งรัสเซียเนี่ยนะครับคอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันแล้วก็ไปคุยต่อกันได้ในช่อง Politics World ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ยังไงลานะครับผมกับรายการ Mystery World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ